แบบเรียน แบบเรียนของสีฟ้าไม่ของใคร ได้นะคะ ได้นะลูกนะ โอเคนะคะ เรา พร้อมนะคะ สวัสดีนะคะท่านผู้ปกครองที่เคารพสวัสดีนะคะน้องๆหนูๆที่น่ารักของคุณครูแฝดนะคะวันนี้เป็นคาบที่4นะคะคาบที่4คาบสุดท้ายของวันนี้เราก็จะมาเรียนวิทยาศาสตร์นะคะจากเนื้อเรื่องสภาพแวดล้อมของ การดำรงชีวิตนะคะของสัตว์ต่างๆนะคะเราจะเห็นได้ว่าจากเนื้อหาเมื่อวานนะคะ การดำรงชีวิตของสัตว์ต่างๆเนี่ยมันจะมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน เมื่อวานที่เราเรียนเป็นไงคะนักเรียนกบนะคะเราจะเจอกบที่ไหนคะนักเรียน
คุณครูครับเปิดไมค์ได้ครับ
เมื่อวานเราเรียนหนังสือหน้าที่31นะลูกน้องเปิดหนังสือหน้า31จากแบบเรียนก่อนนะลูกนะ น้องเปิดจากแบบเรียนหน้า31ก่อนลูก เรามาดูนะคะสภาพ แวดล้อมที่เหมาะสมในการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ น้องดูก่อนนะลูกเปิดหนังสือนะคะจากหน้า31จากหนังสือแบบเรียนนะคะหนังสือแบบเรียน หน้า31นะคะน้องเบลหน้า31นะลูก หน้า31นะคะหน้า31นักเรียนมาดูนะคะว่าสภาพแวดล้อมของ การดำรงชีวิตของพืชและสัตว์เนี่ยมันจะดำรงชีวิตด้วยสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน นะคะเมื่อวานเราเจอเราบอกว่ากบนะคะเราจะเห็นกบส่วนใหญ่เนี่ยจากรูปภาพ มันจะอาศัยอยู่บนใบบัว ที่มันไปอยู่ที่ใบบัวมันทำไมคะนักเรียนเพื่อมัน คอยล่อแมลงที่จะกินแมลงเป็นอาหารนะคะ และนักเรียนมาดูนะคะนอกจากว่ากบเนี่ยมันจะใช้ การดำรงชีวิตของมันอยู่บนใบบัวจากรูปภาพแล้วนะคะมันยังใช้การดำรงชีวิตในการหลบภัยของมันด้วย นะคะนี่คือสภาพแวดล้อมของการดำรงชีวิตของกบ ต่อไปเมื่อน้องมาเปิดดูที่หน้า32อันนี้เป็นการทวนนะลูกเป็นการทวนนะคะเป็นการทวนเนื้อหาเมื่อวาน ทีนี้น้องมาดูจากหน้า32นะคะ เราก็ไปดูที่หนูนา หนูนาเราจะเจอหนูนาที่ไหนคะเราจะเจอหนูนาในนาข้าว นะคะการดำรงชีวิตของหนูนามันจะอาศัยอยู่ในนาข้าว และส่วนใหญ่นะคะพวกหนูนาเหล่านี้มันชอบซ่อนตัวอยู่ตามรูนะคะหรือไม่มันก็อาจจะ ขุดดินนะคะแล้วก็ไปอยู่ตามใต้ดิน อาหารของพวกหนูนาเหล่านี้ก็คือเมล็ดพืชต่างๆเมล็ดข้าวที่ชาวนาปลูก
สวัสดีครับคุณแจ็คไม่เคยอยากจะรู้อยากให้พ่อแจ้งดักแดงและไปบุญลงบ้าน
มันจะคอยกัดกินเมล็ดพืช ครับ ทีนี้ต่อไปเรามาดูนะครับสัตว์ประเภทที่3นะครับหนังสือที่ให้นักเรียนดูก็คือปูนา
สวัสดีครับคุณครูครับ
น้องปิดไมค์ก่อนลูก
ปิดไมค์ให้ผมหน่อยครับ
น้องปิดไมค์ก่อนนะครับแล้วฟังครูแฝดก่อนนะครับ ทีนี้นักเรียนมาดูนะครับเมื่อกี้เราเจอกบการดำรงชีวิตของกบการดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมของหนูนาต่อไปเรามาดูนะครับสภาพแวดล้อมในการดำรงชีวิตของปูนาบ้าง ปูนามักจะใช้การซ่อนตัวอยู่ที่ไหนอยู่ใต้ดิน มันจะใช้ชีวิตของมันนะครับในบริเวณทุ่งนาต่างๆและที่สำคัญนะคะนักเรียนมันจะกัดกินต้นไม้ต้นพืชนะครับเป็นอาหารของมัน เพราะฉะนั้นการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์เนี่ยมันจะอยู่ตามสภาพ ของบริเวณนั้นๆที่แตกต่างกัน กบนะครับชอบอาศัยอยู่ตาม น้ำนะครับบริเวณแหล่งน้ำหนูนาอาศัยอยู่ที่ไหนลูกหนูนาก็อยู่ตามนาข้าวนะครับซ่อนตัวอยู่ตามใต้ดินขุดรูทำรัง ปูนาอยู่ที่ไหนปูนาส่วนใหญ่พวกนี้นะครับจะอยู่ในนาข้าว นะครับจะใช้ตัวเองเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในน้ำนะคะลูกน้ำมันไม่ได้อยู่ในทะเลนะปูนานะคะมันอยู่บนดินนะคะเพราะฉะนั้นพวกนี้จะใช้ชีวิตการดำรงชีวิตของมันโดยการกัดกินต้นข้าวนะครับพืชเป็นอาหาร ทีนี้เรามาดูว่าเมื่อเราสังเกตดูแล้วว่าการดำรงชีวิตของสัตว์เนี่ยมันมีวัฏจักรการดำรงชีวิตตามสภาพแวดล้อม นกก็อยู่บนต้นไม้ ปลาอยู่ในน้ำก็หากินถ้าเป็นปลาใหญ่ก็จะกินพวกสัตว์เล็กๆเช่นกุ้งหอยปูปลาตัวเล็กๆเป็นอาหาร สิงโต นะครับก็จะอยู่ในป่า สภาพแวดล้อมของการใช้ชีวิตของสิงโตก็คืออยู่ในป่าใหญ่ป่าทึบที่มีต้นไม้หนาทึบ แล้วก็จะหาพวกสัตว์เล็กเหล่านั้นเป็นอาหาร การดำรงชีวิตของสัตว์แต่ละอย่างเนี่ยนะคะนักเรียนมันจะขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของมันด้วยนะครับสัตว์น้ำสภาพแวดล้อมของมันก็คือการดำรงชีวิตของมันก็จะอยู่ในน้ำสัตว์บกก็จะใช้ชีวิตอยู่บนบกการดำรงชีวิตของมันการกินอาหารที่อยู่อาศัยก็จะอยู่บนบก ทีนี้ก่อนที่เราจะมาทำแบบฝึกหัดนะครับเดี๋ยวคุณครูมีคลิปให้นักเรียนดูเพื่อทวนเนื้อหาจากเมื่อวานนะครับตั้งใจดูนะครับตั้งใจที่จะดูคลิปตัวนี้วิดีโอตัวนี้แล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกัน ขอเชิญนักเรียนได้ดูได้เลยลูก
ครูครับปิดกล้องให้หน่อยครับ อยากเรียน See you again next week. I see you abang Among Us.
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์น่ารู้กับครูจอยกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูจอยจะมาสอนนักเรียนเรื่อง สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ค่ะ นักเรียนคะ เราได้ลองสำรวจสิ่งต่างๆรอบตัวเราแล้ว เราจะพบว่าแต่ละบริเวณนั้นจะมีพืชและสัตว์ชนิดต่างๆ อาศัยอยู่แตกต่างกัน สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์นั้น สภาพแวดล้อมของแต่ละบริเวณจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน พืชและสัตว์ที่อาศัยอยู่จึงแตกต่างกันด้วย เพราะพืชและสัตว์แต่ละชนิดต้องการสภาพแวดล้อมในการดำรงชีวิตที่ไม่เหมือนกันค่ะ เรามาลองดูตัวอย่างของสภาพแวดล้อมในการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์กันนะคะ
โอเค
ตัวอย่างที่หนึ่ง
หอยหรอ ต้องวาดหอยไหมไม่ต้อง
กบเกาะอยู่บนใบ
พี่ว่าพี่เป็น
ของต้นบัวในบึง
ไม่ได้วาดแบบนี้เขียน
กบเกาะอยู่บนใบ
ลายน้องวาดไหม
ของต้นบัวที่อยู่ในบึง เพื่อหลบภัย
น้องวาด
และคอยดักจับปลา
วาดปัญญา
หรือสัตว์น้ำขนาดเล็กกินเป็นอาหาร
เดี๋ยวพี่ไปจะเขียน
ตัวอย่างที่สอง
ต่อไป วาดหอยตรงนี้เอาหอยตรงนี้
หนูนา ขุดรูซ่อนตัวอยู่ใต้ดินในนาข้าว หนูนากัดกินเมล็ดข้าวในนาข้าวตอนกลางคืน ส่วนตอนกลางวันจะขุดรูซ่อนตัวและทำรังเป็นที่อยู่อาศัยใต้ดิน
เอาปลา
ตัวอย่างที่สาม ปูนาขุดรูซ่อนตัวอยู่ใต้คันดิน
วาดเป็นกลมๆก็ได้นี่
ปูนาเดินลงไปในนาข้าวที่มีน้ำขัง เพื่อกินต้นข้าวที่กำลังเติบโต
ต่อไปปลาเอาปลา ตรงนี้นะ โอเค เป็นไงคะนักเรียนเมื่อเราได้ดูคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะอันนั้นก็คือเหมือนกับเป็นการเสริมเนื้อหาของเราจากเมื่อวานที่เราเรียนไปนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้เมื่อนักเรียนดูเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมนะคะของการดำรงชีวิตนะคะของพืชและสัตว์ เพื่อให้เราเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดพร้อมกัน นะครับวันนี้คุณครูมีงานให้น้องๆหนูๆทำแล้วนะคะอ้าวน้องๆหนูๆหยิบหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมาลูก อ้าวน้องๆหนูๆหยิบหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ ของน้องเบลอยู่นี่ลูก ของน้องเบลอยู่นี่นะคะน้องเบล นักเรียนเปิดหนังสือของนักเรียนมาเลยลูกเปิดมาที่หน้า 22หน้า 22ค่ะ แบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดนะคะไม่ใช่แบบเรียนแบบฝึกหัด หยิบแบบฝึกหัดก่อนเลยลูก แบบฝึกหัดนะคะ น้องกุ๊กขาอ้อยพี่ไปก่อนน้อง เล่มนี้ค่ะลูกหนังสือแบบฝึกหัดเดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันนะคะเราจะมาเติมนะคะเติมตัวรูปภาพกันเดี๋ยวพี่ไปก่อน ทีนี้น้องดูนะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือของนักเรียนมาที่หน้า 22เดี๋ยวเราจะลองทำแบบฝึกดูนะลูกหน้า 22ค่ะลูกดูนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าในหน้า 22 นี้จะมีรูปภาพนะครับจะมีรูปภาพที่ยังไม่สมบูรณ์ เดี๋ยวเราจะมาร่วมกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาร่วมกัน เติมรูปภาพ นะครับเราจะมาเติมรูปภาพให้เรียบร้อยกันแล้วเราก็จะระบายสีเพื่อให้เกิดความสวยงามนะคะดูเขาบอกว่าบริเวณนี้ถ้านักเรียนดูจากรูปภาพรูปภาพนี้อภินันทนาการมาจากครูกุ๊กนะคะทำความเข้าใจรูปภาพอันนี้เป็นบริเวณอะไรคะนักเรียนเป็นบริเวณชายหาดหรือชายทะเล ด้านบนค่ะลูกด้านบนอันนี้น้องเขียนก่อนเลยคำว่าบริเวณให้น้องเติมว่าริมชายหาดเอาเติมก่อนลูก ริมเขียนปากกาแดงนะลูกริมชายหาด
รอ มอริม
ลอลิงใช่ไหม
รอเรือ
เจอไหมลูกริมชายหาด
คุณครูครับหน้าที่เท่าไหร่ครับ
หน้าที่ 22ค่ะ น้องเขียนด้านบนเลยลูกที่เขามีคำว่าบริเวณน้องเห็นไหมลูกที่มีคำว่าบริเวณเราเติมไปเลยว่าริมชายหาดเพราะเดี๋ยวเราจะมาเติม รูปภาพกัน
สวยๆดิ
เห็นไหมครับ
ซออายอชา
โช อา โย
ริมชายหาด
ที่มันมีรูปผิวน้ำกับต้น เท้าใช่ไหมครับ
ที่มันมีเป็นรูปชายหาดที่มันยังไม่สมบูรณ์เลยมันยังไม่มีสัตว์อะไรเลยเดี๋ยวเราจะเติมด้วยกันนะครับเราจะมาดูสภาพแวดล้อมบริเวณริมชายหาดจะมีสัตว์อะไรจะมีพืชอะไรนะคะ เจอไหม
คุณครูครับเขียนยังไงครับ
น้องเขียนข้างบนเลยน้องกุ๊กเอานะเด็กเขียนเป็นไหมนะ น้องดูเลยนะน้องกุ๊กลูกนะตรงคำว่าบริเวณเราเขียนคำว่าริมชายหาด
คุณครูครับเห็นบริเวณ เห็นปากกาแดงไม่ชัดเลยครับ
เขียนน้องน้องเขียนมันของคุณครูเลยริมชายหาดเลยลูกตรงคำว่าบริเวณ เห็นหรือยังคะ
หมอรู้ใหญ่มาลูกอ่ะ
นี่ไงลูกนี่ไงครับนี่ไงนี่ไง
ไม่เห็นครับเห็นไม่ชัด
น้องดูตรงคำว่าบริเวณน้องก็เขียนคำว่าริมชายหาด เห็นไหมนะ
เขียนแล้วค่ะ
เขียนหรือยังลูก
ยังไม่เขียนดีครับมองไม่เห็นเลยครับไม่เห็นไม่ชัด
น้องทำเวลาเลยลูกเขียนคำว่าริมชายหาดเลยครับ
เขียนให้
เขียนเลยทำเวลาหน่อยลูก น้องเห็นตรงที่เขียนว่าบริเวณภาพที่หนึ่งคุณพ่อคุณแม่คะถ้านั่งอยู่กับน้องกรุณาดูให้น้องด้วยนะคะ ตรงคำว่าภาพที่หนึ่งบริเวณนะคะ ตรงคำว่า ภาพที่หนึ่งบริเวณเราจะทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกับน้องๆเลยนะคะ อ้าวเขียนเสร็จแล้วยังเอ่ย
เขียนแล้วค่ะ
เขียนแล้วต่อไปเรานะคะดูต่อไปนี้เราจะมาจินตนาการในรูปภาพ
เขียนแล้วค่ะ
ดูนะลูกนะจากรูปภาพในหนังสือนะคะครูแฝดโยกออกมาเขียนให้น้องดูตามกระดานเลย
คุณครูครับมองไม่เห็นเลยครับ
ดู
ไม่เห็นครับ
อันที่หนึ่ง เราจะเติมอะไรดีก่อนนะลูกนะ อันรูปที่หนึ่งที่ใต้ต้นมะพร้าว
ใน
ดูนะครับเราจะเป็นต้นหญ้าเอาน้องวาดต้นหญ้าตามจินตนาการของน้องเลยลูก วาดต้นหญ้า
ไอ้นั่นเสร็จแล้วอันนี้
วาดต้นหญ้าเลยลูก
จ้า
แล้วเราก็เขียนคำว่าหญ้าเอาเขียนสั้นๆเลยหญ้า หญ้าตรงนี้เลยลูก
เขียนยาแบบนั้น
ดูเลยลูกเราวาดต้นหญ้านะเราวาดต้นหญ้านะ ตรงใต้ต้นมะพร้าวเราจะวาดต้นหญ้านี่คือสภาพแวดล้อมในบริเวณชายหาดของเรานะครับเราจะเจอต้นหญ้า ดูเลยลูก วาดเล็กๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมลูกเห็นไหม
เสร็จแล้ว
น้องๆหนูๆที่อยู่ที่บ้านเห็นไหมลูก
นี่นะครับ
อ้าวเห็นนะต่อไปเราจะวาดอะไรดี นอกจากเราเห็นต้นหญ้าแล้วเราควรจะวาดอะไรอีกลูก
นก
บริเวณชายหาดที่เราเจอบ่อยๆเรามักจะเห็นสัตว์น้ำเอาอะไรดี
ปลา
ปู
ปู
เราก็วาดปูเอาปูก็ได้เอาปูครูแฝดวาดปูน้องวาดปูด้วยนะปู
พืชครับ ปูพร่ำสอนหลาน
เอาปู เอาด้วยว่าครูกุ๊กจะเป็นผู้วาดให้และเขียนคำว่าปูก็ใหญ่
ครูครับ
รักษา
ครูครับวาดปูไม่เป็นครับ
ๆอ้าวชายหาดอ้าวครูกุ๊ก
รักษา
อ้าว
ทะเลความเค็มอะไร
คุณครูครับ
ดูนะครับเราจะใส่
คุณครู
เพื่อรักษาความ
ธรรมชาติ
คุณครู
เค็ม
บริเวณนี้กับการดำรงชีวิตของ
ครับ
ดูความ
สัตว์น้ำนะมันต้องเป็นสัตว์น้ำอาศัยอยู่นะลูกบริเวณนี้
เค็ม
เห็นไหมครูกุ๊กวาดสวยมากเลยนะครับ วาดปู
ไม่ใช่ครับ ปลาครับ
แล้วก็เขียนคำว่าปูกำกับด้วยนะเราจะเอาสัตว์สักหนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างเอาสักสี่อย่างเอาปูแล้วมีอะไรอีกลูก
เลยนะบอก
ปลาใช่
ชายทะเลชายหาด
ครูพร่ำสอนหลานเสมอว่าจงรักษา
ปู
ปูแล้วอะไรลูก
ปลา
ปลาเก่งมากครับครูกุ๊กกำลังวาดรูปปลานะครับ
เมื่อคืนนี้
แล้วก็เขียนคำว่าปลากำกับไปด้วยปรอาปลาตัวใหญ่ๆครับครูกุ๊ก เขียนคำว่าปลา นี่คือสภาพแวดล้อมของการดำรงชีวิตนะครับ
เต่า
ต่อไปนอกจากปลาแล้วเอาอะไรอีกลูก
เต่า นกครับ
เอามีเต่าโอเคถูกต้องเลยเต่า ครูกุ๊ก ครูกุ๊กกำลัง <laughs> ครูกุ๊กหาเต่าค่ะเต่าเต่า อ๋อ นี่ครูแฝดวาดเต่าเป็น
สี่
ครูกุ๊กวาดแบบนี้เลยเอาก็ใหญ่ๆครูกุ๊ก นี่แหละแบบนี้ เก่งมากครับเอาวาดเต่าตัวใหญ่ๆเลยวาดตรงนี้ครูกุ๊ก นะครับดูนะครับสภาพแวดล้อมนะครับกับการดำรงชีวิตของสัตว์น้ำเพราะฉะนั้นนี่มันเป็นบริเวณชายหาดเพราะฉะนั้นสัตว์ที่อยู่แถวชายหาดนะครับก็จะเป็นพวก ปู
ปลาหมึกด้วยครับ
ปลา เต่า
ปลาหมึกครับท่านหนึ่งไม่ทันค่ะ
ดูเลยลูกมีเวลาค่ะมีเวลาคุณครูมีเวลาลูก
ปลาหมึก
เต่า แล้วอะไรอีกคะ
ปลาหมึกครับ ปลาหมึกครับปลาหมึก
ปลาหมึกโคโก๊กปลาหมึก ปลาหมึก ดูปลาหมึกของครูกุ๊กนะคะ ตัวใหญ่ค่ะครูกุ๊ก นี่ปลาหมึกอะไรครูกุ๊ก นะครับเอาอีกสักหนึ่งอย่างลูกเอาอีกสักหนึ่งอย่าง มีปลา มีหญ้ามีปูมีปลามีเต่ามีปลาหมึกต่อไปก็เอาพืชสักอย่างหนึ่งที่เรามักจะเห็นตามชายหาดคืออะไรลูก
พืชนะครับ
อะไรนะลูก เอาเป็นต้นไม้ใหญ่ได้ไหมลูกเอาเป็นต้นไม้ใหญ่ได้ไหม เอาเป็นต้นไม้ใหญ่ได้ไหมลูก
ผักบุ้งทะเล
ต้นสน
ต้นทุนแม่เอาเตา
เอาที่เราเห็นชัดเจนแถวชายหาดเราจะเจอต้นอะไรเอ่ยเอาต้นหญ้าสักอย่างหนึ่งต้นไม้
ต้นสนต้นสนต้นสนเอานะแม่
เราจะเอาต้นมะพร้าว
ต้นชนครับ
ครูกุ๊กขาว่าต้นมะพร้าวตรงนี้เลยลูก
ชน
เรามีต้นหญ้าเอาว่าต้นมะพร้าวอีกสักต้นหนึ่งครูกุ๊ก
ว่าต้นมะพร้าวดีกว่า ไม่ว่าต้น ว่าอยู่ตรงนี้
ดูนะครับอันนี้คือการดำรงชีวิตสภาพแวดล้อมของการดำรงชีวิตของสัตว์ นะครับ
ข้อห้า ข้อห้าไม่ทันค่ะ
แล้วเราก็วาดเลยนะครับลูกน้องวาดตามจินตนาการเลยนะครับ
เรื่องนะ
เอา ข้อห้าไม่ทันค่ะ
เอาแล้วครูก็เขียนตรงนี้ด้วยนะคะว่า มะพร้าว
ข้อห้าค่ะ
ดูนะคะ ครูก็เขียนตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
ตัว ข้าวหรือจาน
เพราะฉะนั้นอันนี้คือแบบฝึกนะคะลูกแบบฝึกนักเรียนดู มองเห็นไหมลูกนักเรียนดูครับดูอีกรอบหนึ่ง นักเรียนดูนะครับในบริเวณนี้คือสภาพแวดล้อมของการดำรงชีวิตของสัตว์แต่สัตว์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณริมชายหาดนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชก็ได้แก่หนึ่งต้นหญ้า นะครับต้นหญ้าต้นไม้ในที่นี้มีต้นหญ้ากับต้นมะพร้าวนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้นักเรียนวาดต้นหญ้ากับต้นมะพร้าว ส่วนสัตว์ในสภาพแวดล้อมที่สัตว์อาศัยอยู่ตามชายหาดก็คือ ปู ปลา
นั่นไง
เต่า
แม่
และปลาหมึกเพราะฉะนั้นในเวลาช่วงนี้ให้น้องวาดภาพก่อนลูกแล้วเขียนตัวหนังสือกำกับไว้เลย
ปลาหมึก ปลาหมึกด้วย
ดีคนดิ
นะครับบริเวณริมชายหาดที่นักเรียนจะเห็นนะครับ
ปลาหมึกได้แล้ว
ต้นหญ้าน้องคะช่วยปิดไมค์ด้วยลูก
ตัวใหญ่
น้องครับรบกวนปิดไมค์ก่อนลูก รบกวนปิดไมค์ครับ
เออเป็นอะไร
มีต้นหญ้านะครับในสภาพ บริเวณแถวนี้นะครับริมชายหาดนี้มักจะเจอต้นหญ้า
คือต้องติดได้
ชั่วหารสอง
ส่วนสัตว์ที่เราจะเห็นนะครับในการดำรงชีวิตของสัตว์ตามสภาพแวดล้อม ได้แก่ปู ปลา เต่า ปลาหมึกนักเรียนอาจจะเติมพวกหอยนะคะพวกกุ้งอะไรก็ได้แต่อันนี้คือสิ่งที่ครูแฝดยกตัวอย่างให้นักเรียนดู เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้นักเรียนเติมเลยลูกเมื่อนักเรียนเติมแล้ว การบ้านของนักเรียนวันนี้ คือ ระบายสี จำไหมนะคะเมื่อนักเรียนวาดรูปภาพอันนี้เสร็จแล้วอย่าลืมงานของน้องๆหนูๆคืนนี้สำหรับวิทยาศาสตร์คือการระบายสี นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้านักเรียนคนใดยังเขียนไม่เสร็จเขียนก่อนเลยลูกครูแฝดรอ นะครับครูแฝดรอนะ เพราะฉะนั้นให้ผู้ปกครองช่วยดูน้องด้วยนะคะ ว่าให้น้องวาดภาพ นะคะ ตามจินตนาการเล็กๆนะคะ แล้วก็เป็นการบ้านคือการระบายสี
คุณครูครับ คุณครูครับ วา
ครับ
ดตรงนี้อีกไหมครับ หน้า
พอแล้วลูกขอวาดรูปเดียวนะครับ ส่วนอีกสองภาพนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำพร้อมกันอีก
ครับ
นะครับ เราจะ พรุ่งนี้ไม่มีเนาะเดี๋ยวเราไว้เจอกันวันจันทร์ในวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเรียนแค่รูปภาพเดียว
ผมเสร็จแล้วครับ
เดี๋ยววันจันทร์นะครับ ยังมีเวลาเราจะเรียนทีละภาพทีละภาพทีละภาพนะครับ เพื่อความเข้าใจในเนื้อหา นะครับ เพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์สำคัญคือน้องต้องอ่านด้วยนะครับ
ผมเสร็จแล้วครับ
อ่านเนื้อหาในบทเรียนของเมื่อวาน แล้วก็ระบายสี
เสร็จแล้วครับ
แพ็คดูเลยลูก เติมเลยครับ เติมตัวหนังสือวาดภาพให้เรียบร้อย
คุณครูครับ ผมเสร็จแล้วครับ
นี่
อืม
ไม่ควรยืมคนอื่นอะไรนี่เราควรทำสิ่ง
อย่าลืมนะครับระบายสี
ด้วยตนเองไม่ควรยืมอะไรคนอื่น ไม่ควรยืม
เพราะฉะนั้นนะคะ ฝากเนื้อหาสำหรับผู้ปกครองนะคะ
คนอื่นหายใจ
ช่วยดูให้คุณครูด้วยนะคะ ขอให้นักเรียนเนี่ย ได้ระบายสีนะครับ
จะหาว่าปู
การระบายสีก็ขอให้ระบายสีให้
กุ้งปลาได้อะไรหมดเลย
ใจ
สวยงามด้วยนะครับ
ว่ามาเลย
อย่าลืมนะครับ เนื้อหานี้เป็นเนื้อหาที่ไม่ยากนะครับ
โอ้โหกุ้ง
แต่ว่าต้องอาศัย
ยืม
ปลาปูปูหอยปูปลาได้หมดเหรอลูก
การฝึกอ่าน
ครูแฝดคะระบายหมดเลยอ่ะ
ฮะ
ได้ไหม
ไม่ได้เป็ดไม่มี
ไม่ชั่ว
ไม่ครับระบายเพียงรูปเดียวนะลูกนะระบายเพียงภาพที่หนึ่งนะ
ว้าวพอรู้แล้ว
ลูกไปทะเลมีอะไรบ้าง
ระบายภาพนี้ภาพเดียว
จระเข้
ครับ
เอานักเรียนฟังนะครับคุณครูขออธิบายซ้ำ
ลูกไปทะเลมีอะไรบ้าง
จระเข
คือ
้
การบ้านของนักเรียนวันนี้คือให้นักเรียนระบายแค่รูปเดียวคือภาพที่หนึ่ง ส่วนภาพที่สองกับภาพที่สามไว้ทำในวันจันทร์นะครับ เราจะทำแค่รูปภาพเดียวแล้วระบายสีให้เรียบร้อย แล้วครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าน้องๆหนูๆจะระบายสีให้เกิดความสวยงาม เพราะฉะนั้นนะครับ การทำงานทุกอย่างทุกขั้นตอนขอให้ผู้ปกครองนะครับ ได้เป็น
ดูกับที่
แรงผลักดันน้องด้วยนะคะ ฝากงานไม่เยอะนะครับ ก็คือการระบายสีให้เรียบร้อยนะครับ ระบายแค่รูปเดียวนะคะ อย่าระบายหลายรูปนะคะ เพราะว่าเนื้อหาตรงนี้ไว้เติมพร้อมกันอีกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจากเนื้อหาสภาพ แวดล้อมของการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์นะครับ ก็ได้เรียนไปแล้วสองคาบเมื่อวานหนึ่งคาบวันนี้หนึ่งคาบก็คิดว่านักเรียนพอจะมีความเข้าใจในเนื้อหานะครับ หลังจากนี้นะครับ นักเรียนมีเวลาก็ระบายสีกันให้เรียบร้อยนะคะ
อืมว่าไปตาม
เหมาะสมแก่เวลาแล้วนะคะ คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคาบนี้แล้วเราไว้เจอวิทยาศาสตร์กันในวันจันทร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ตาปู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตัว
สวัสดีค่ะ
เล่น ชนะความชั่ว เฮ้ยไม่